สวัสดีครับ สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สวัสดีแฟนผ่านทางเข้ามารับชมในช่องของ DEER ETIHAD ด้วยนะครับ สกู๊ปข่าวของซิตี้วันนี้ครับ เป็นเรื่องของเส้นทางสู่เวมบลีย์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้และเป๊ปกวาร์ดิโอลาต้องการล่าถ้วยรางวัลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเป็นหนที่ 2 ของตนเอง ก่อนอื่นต้องขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของช่อง DEER ETIHAD กับพันธมิตรถล่มโต๊ะ รวมครบจบทุกความมัน เด่นชัดทุกแนวทาง พร้อมทัศนคติดีๆเหมาะสำหรับสายบู๊สายไฟเตอร์ ใครที่กำลังมองหาแนวทางใหม่ๆ สามารถแอดไลน์เข้าไปได้ครับกับ @LSM66 หลังจากที่ก่อนหน้านี้เป๊ปกวาร์ดิโอลาเคยนำพาเรือใบสีฟ้าขึ้นมาชูถ้วยรางวัลที่เก่าแก่ที่สุดในโลกเมื่อ 4 ปีก่อน ซึ่งในฤดูกาลนั้นพวกเขาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการเป็นทีมแรกในฟุตบอลอังกฤษที่สามารถคว้า 4 ถ้วยในประเทศใน 1 ปีปฏิทิน หรือที่สาวกซิตี้เซนเรียกมันว่า The Magic Treble ที่ประกอบไปด้วยแชมป์พรีเมียร์ลีก FA Cup ลีกคัพและ Community Shield มาในฤดูกาลนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงอยู่บนเส้นทางการลุ้นคว้า 3 แชมป์และแน่นอนพวกเขากำลังเตรียมความพร้อมเพื่อมุ่งหน้าสู่เวมบลีย์ในการเผชิญหน้ากับเพื่อนบ้านที่น่ารำคาญอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรอบชิงชนะเลิศเอมิเรตส์ FA คัพ ซิตี้มองหาการคว้าแชมป์ FA คัพสมัยที่ 2 ภายใต้การคุมทีมของทางเป๊ปกวาร์ดิโอลานับตั้งแต่ที่กุนซือชาวกาตาลันเข้ามาอยู่กับสโมสรในปี 2016 และกำลังปิดท้ายฤดูกาลที่โดดเด่นในการแข่งขันของซีซั่นนี้ ก่อนจะไปพูดถึงนัดชิงชนะเลิศ เราย้อนกลับไปดูเส้นทางของซิตี้กันอีกครั้ง เริ่มต้นในรอบที่ 3 พวกเขาต้องเจองานที่ไม่ง่ายเลย เพราะพวกเขาต้องรับมือทางสิงโตน้ำครามเชลซีที่มีขนาดไซส์ไม่ต่างจากซิตี้แถมได้ผู้จัดการทีมฝีมือดีคนใหม่อย่างแกรมพอตเตอร์ แต่กลายเป็นว่าบทสรุปที่เอติฮัดวันนั้น สร้างความเจ็บปวดไม่น้อยกับสิงห์บลูเพราะพวกเขาถูกซิตี้ถลุงตะข่ายไปถึง 4 ลูกชนิดที่ควานหาลูกตีไข่แตกแทบไม่เจอ หลังจบการแข่งขันแกรมพอตเตอร์ให้สัมภาษณ์ชี้เห็นถึงวิกฤตการบาดเจ็บที่ทำให้ผู้เล่น 9 คนไม่สามารถลงเล่นได้ และนั่นทำให้พวกเขาต้องใช้บริการดาวรุ่งหลายคน ผลลัพธ์ในช่วงเวลาสั้นๆ มันไม่เป็นตามในทิศทางบวก คุณสามารถแก้ตัวได้ และมองหาเหตุผล หรือบอกว่ามันไม่ดีพอ ทั้งสองคำตอบนั้นถูกต้อง เราต้องพัฒนาและร่วมมือกันต่อไป เพราะเห็นได้ชัดว่าเรากำลังเจ็บปวดในฐานะสโมสร และมันไม่ดีเลย แต่นั่นคือจุดที่เราอยู่ในขณะนี้ เราไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากทำหน้าที่ของเราให้ดีขึ้น และทำงานหนักขึ้น ผมเข้าใจความรู้สึกของแฟนบอลในตอนนี้ เราเคารพสิ่งนั้น แต่งานของเราก็คือการทำงานต่อไป มาในรอบที่ 4 ครับ พวกเขายังคงสลัดหนีไม่พ้นทีมจากลอนดอน นั่นคืออาร์เซนอลทีมที่กำลังขึ้นมาท้าทายพวกเขาในลีก แม้ออกสตาร์ทด้วยรูปเกมที่อาจดูเป็นรองทางฝั่งเรดลอนดอน แต่สุดท้ายนาธานอาเก้ก็มารับบทพระเอกเป็นคนยิงประตูชัย ส่งเรือใบสีฟ้าลำนี้ วิ่งผ่านไปเจอกับทางบริสตอลซิตี้ในรอบที่ 5 มิเกลอาร์เตต้าบอกว่าเราผิดหวัง เราน่าจะได้อะไรมากกว่านี้ แต่จังหวะเล็กๆน้อยๆมันสามารถตัดสินเกมที่มีความรัดกุม และตึงเครียดแบบนี้ได้ น่าเสียดายที่เราตกรอบ เรา control ได้เกือบทั้งหมดในครึ่งหลัง และเรามีโอกาสครั้งใหญ่ที่เราไม่สามารถทำลายพวกเขาได้ และในเกมลักษณะนี้คุณต้องทำมันให้ได้ เรามองในแง่ดีได้หลายอย่าง ผมคิดว่าวิธีที่เราเข้าหาเกม และวิธีที่เราใช้ในเกมนั้นมันดีมาก เพราะมันยากมากที่จะทำแบบนั้นกับทีมที่น่าทึ่งนี้ และเราสามารถเล่นแบบตัวต่อตัวกับพวกเขาได้ ในช่วงเวลาสำคัญสำหรับเกมบิ๊กแมตช์คุณต้องสร้างความแตกต่าง และนั่นคือวิธีที่คุณจะเอาชนะทีมเหล่านี้ได้ นี่คือสิ่งทางอาร์เตต้าครับพูดหลังจบเกมที่อาร์เซนอลแพ้ซิตี้1-0 หลังจากต้องเผชิญหน้ากับ 2 ทีมในระดับบิ๊กซิกใน 2 รอบที่ผ่านมา คราวนี้ต้องมาดวลกับทีมที่ดูห่างชั้นพอสมควร และมันก็ไม่ได้มีปาฏิหาริย์ใดๆ ที่ช่วยให้ทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพอย่างทางเดอะโรบินรอดพ้นจากน้ำมือของเป๊ปกวาร์ดิโอลา มาในรอบควอเตอร์ไฟนอลต้อนรับการกลับมาเยือนถิ่นเก่าของอดีตกัปตันผู้ยิ่งใหญ่ของซิตี้อย่างทางแวมซองกอมปานีที่นำพาเบอร์ลี่ทะลุเข้ามาถึงรอบนี้ได้อย่างน่าประทับใจ แม้ว่าในลีกระดับ 2 ของประเทศกอมปานีแสดงให้เห็นว่าเขาเอามันอยู่ แต่ในด้านประสบการณ์บอลถ้วยมันมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง จริงอยู่ว่าฟุตบอลรายการนี้เรามักจะเห็นยักษ์ถูกแจ็คปราบอยู่บ่อยๆ แต่ถ้าทีมคุณมีจิตใจที่ไม่แกร่งกล้าจริงๆเมื่อต้องมาเผชิญหน้ากับทีมที่มีวรรณะสูงกว่า คุณก็ไม่อาจรอดพ้นจากน้ำมือของพวกเขาเหล่านั้นได้ ปกติแล้วหลังจบเกมผู้จัดการทีมส่วนใหญ่มักจะส่งข้อความยินดีกับชัยชนะของคู่แข่ง แต่ดูเหมือนว่ากอมปานีจะไม่ใช่แนวนั้น คุณต้องชดใช้ความเจ็บปวดนี้ กอมปานียืนยัน มันเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ ไม่มีใครบอกผมได้หรอกว่านักเตะของเราไม่มีศักยภาพพอที่จะเล่นกับทีมที่ดีที่สุดในโลก แต่ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าพวกเขาต้องทำงานหนักแค่ไหน มันเป็นข้อความที่ทรงพลัง เรากลับไปที่สนามซ้อม เราไม่ใช่หนึ่งในแชมเปี้ยนชิพ เราอยู่อันดับที่ 21 ของฟุตบอลอังกฤษ นั่นเป็นเหตุผลที่เราไม่สามารถพักผ่อนได้ อันนี้คือหลังจากที่กอมปานีครับพ่ายแพ้กับทางซิตี้ไป 0-6 ครับ ถึงกับเดือดใส่ลูกทีมตนเองครับ จนกระทั่งการเข้ามาถึงรอบรองชนะเลิศครับซิตี้ได้ไปดวลกับทางเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับ ชุดรองแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพครับ ที่มี 2 ผู้เล่นดาวรุ่งตัวยืมของซิตี้ที่เป็นกำลังสำคัญกับดาบคู่ในฤดูกาลนี้ แต่ในรอบเซมิไฟนอลทั้งแม็กอาร์ที่แล้วก็ทอมมี่ดอยครับหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในการชนะกับต้นสังกัดเก่า ตามข้อตกลงที่ทั้ง 2 ทีมทำไว้ก่อนเปิดฤดูกาล และมันไม่มีอะไรพลิกความคาดหมายในรอบนี้ซิตี้อัดผู้มาเยือนอย่างเชฟฟิลด์ไป 3-0 ริยาดมาเลสสวมบทแฮตทริกฮีโร่ส่งเรือใบสีฟ้าเลี้ยวสู่เวมบลีย์ได้เป็นหนที่ 2 ของซีซั่นนี้ ในการประมือกับเพื่อนบ้านอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนี้ เราจะพิสูจน์มัน พิสูจน์ว่าเราสามารถเอาชนะพวกเขาได้ แต่เราต้องมีเกมการเล่นที่สมบูรณ์แบบ ผมคิดว่าในเดือนมกราคม เป็นเกมที่สมบูรณ์แบบที่เราเล่นในฤดูกาลนี้ แต่เราต้องกลับไปเล่นแบบนั้นอีกครั้ง ผมสัญญาว่าเราจะทุ่มเททุกอย่างเพื่อทำลายการคว้าทริปเปิลแชมป์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้และคว้าถ้วยที่ 2 ในฤดูกาลนี้มาเป็นของเรา เอริกเทนฮากกล่าว ส่วนทางเป๊ปกวาร์ดิโอลาครับ ก็เริ่มออกมานะครับ เคลื่อนไหวและพูดถึงเรื่องของ FA ครับครับ ผมเริ่มคิดถึงทริปเปิลแชมป์หากเราสามารถไปที่อิสตันบูลพร้อมกับแชมป์2รายการในกระเป๋า จากนั้นผมจะถึงยอมรับว่าเราคว้าแชมป์ได้อีกหนึ่งรายการที่เราทำได้ มองไปที่ยูไนเต็ดพวกเขาคือหนึ่งในทีมของอังกฤษที่อยู่ในไทม์ไลน์ชีวิตของผม การคว้าแชมป์ที่คัมป์นูกับที่บาเยิร์นมิวนิกของพวกเขานั้น ผมก็อยู่ที่นั่น มันไม่ง่ายเลยที่จะทำมันได้สำหรับรอบชิงชนะเลิศ 2 รายการสุดท้ายที่เรามี มันค่อนข้างซับซ้อน ผมรู้ว่ายูไนเต็ดต้องการหลีกเลี่ยง เราขอก้าวไปทีละสเต็ป